สวัสดีค่ะ พบกับช่องทอฝันเกษตรวันหยุดนะคะ มืดแล้วเนาะนี่ ไม่ได้มาอัปเดตให้ดูสักที เข้าโหมดสู่ภาษาโคราชนะคะ 5 4 3 2 1 อันนี้คือฝรั่งหงเป่าสือนะคะ หงเป่าสือ 21 ต้น จะปลูกยากนิดนึง เป็นกิ่งทาบ ปลูกแล้วก็ดามต้นคือเก่านะคะ ภาพอาจจะเบลอๆ นิดหน่อยเนาะ เพราะว่าอยากให้พี่น้องได้เห็น นี่ 21 ต้นนู่น คนมัดอยู่นู่น ยังมัดไม่เสร็จเลยจ้ะ วันนี้ปลูกตั้งแต่เช้านะคะ ยันค่ำ ทั้งหมด 220 ต้น หมดแรงเลยจ้ะ แขนขามอยกไม่ขึ้น วันหยุดนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว ต้องรอดูอาทิตย์หน้านะคะ ถึงจะมาอัปเดตให้ดูเนาะว่ามันรอดจักต้น อันนี้เหลือต้นพันธุ์ไม่พอ ต้องไปซื้อมาเติม อันนี้กิมจูจ้ะ ปลูกตรงเป๊ะ ดามกิ่งเรียบร้อย 220 ต้น ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำเกษตร คนโคราชบ้านเอง พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า วันนี้หน้ามอมคอกมอก ไม่กล้าเห็นหน้าคนถ่ายเลย สวัสดีจ้า